ไม่ต้องห่วง AI แทนที่ สิบ อาชีพของคุณแน่นอน ในโลกเทคโนโลยีแบบนี้คงไม่มีใครไม่เคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับ AI หรือชื่อเต็มๆคือ Artificial Intelligence ในภาษาไทยเรียกว่าปัญญาประดิษฐ์ คือการทำให้โปรแกรม Software ต่างๆ มีความสามารถคล้ายมนุษย์หรือเลียนแบบพฤติกรรมมนุษย์ ครั้งนี้เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม จะพามาดู สิบ อาชีพที่ AI จะมาทำหน้าที่แทนมนุษย์กันค่ะ หนึ่ง นักการตลาดทางโทรศัพท์ โอกาส เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหตุผลคือคุณอาจได้รับ robot call ในนามของผลิตภัณฑ์และบริการต่างๆ และมีการคาดหวังว่าอัตราการลดลงของอาชีพนี้ในปีคศสองพันยี่สิบสี่ คือ สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เพราะการไม่ชอบบทบาทการขาย นักการตลาดทางโทรศัพท์เป็นอาชีพที่ไม่ต้องใช้ทักษะสื่อสาร ปัญญาทางสังคม หรือทางอารมณ์ในระดับสูง เพื่อให้ประสบความสำเร็จนอกจากนี้ความต้องการซื้อสินค้าหลังการทำตลาดผ่านโทรศัพท์ก็น้อย อัตราการทำตลาดทางโทรศัพท์น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ การสนทนาเพื่อการขายทางโทรศัพท์ในปัจจุบันก็น้อยลง ทำให้อาชีพนี้สักวัน AI จะมาทำหน้าที่แทนมนุษย์ สอง เสมียนบัญชี โอกาส เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่นัก เพราะสมัยนี้โปรแกรมทำบัญชีสำเร็จรูปมีมากมาย เช่น QuickBooks FreshBooks และ Microsoft Office ถ้าในอนาคตจะมีคนนำโปรแกรมเหล่านี้มาต่อยอดเพิ่มความเป็น AI ให้โปรแกรมเหล่านี้ และขายในราคาที่ถูกกว่าการจ้างคน บริษัทคงเลือกใช้โปรแกรมอยู่แล้ว สาม ผู้จัดการค่าตอบแทนและสวัสดิการโอกาส เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ระบบแรงงานคนอาจก่อให้เกิดความล่าช้า บริษัทขนาดใหญ่จึงหันมาเลือกใช้ AI แทน โดย อันติโป และ Workday ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางแล้ว สี่ พนักงานต้อนรับโอกาส เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ สมัยนี้แม้ทางโทรศัพท์ของบริษัทสำนักงานใหญ่ๆ ก็มีระบบพูดอัตโนมัติแล้ว ดังนั้นไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ที่อาชีพนี้จะโดน AI แย่งงานไป ในญี่ปุ่นเคยมีการทดลองนำหุ่นยนต์มายืนต้อนรับในสนามบินและในโรงแรมกันมาแล้ว ห้า บริการจัดส่งสินค้าโอกาส เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ บริการจัดส่งสินค้าอาจถูกแทนที่ด้วยโดรนและหุ่นยนต์ทั้งหมดในอนาคต เพราะแม้แต่ในปัจจุบันบริษัทขนส่งของจีนอย่างเชียนตง มีการนำระบบหุ่นยนต์เข้ามาบริหารจัดการพัสดุ โดยหุ่นยนต์สีส้มตัวนี้จะช่วยแยกพัสดุทำให้ลดเวลาและลดต้นทุนในการจ้างคนคัดแยกพัสดุ หก ผู้พิสูจน์อักษรโอกาส แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทุกวันนี้แม้แต่ใน Microsoft Word เองก็มีเครื่องมือในการเช็คการสะกดคำและหลักไวยากรณ์ แม้แต่บนอินเทอร์เน็ตก็มีเว็บตรวจสอบออนไลน์จึงไม่น่าแปลกถ้าในอนาคตอาชีพนี้จะถูกแทนด้วย AI แต่ก็คงต้องใช้เวลาเพราะภาษาบนโลกมีมากมายหลายภาษา แต่ละภาษาก็มีความแตกต่างกัน เจ็ด ผู้เชี่ยวชาญด้านการสนับสนุนคอมพิวเตอร์ โอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในยุคที่อินเทอร์เน็ตเข้าถึงแทบจะทุกพื้นที่บนโลก ทำให้เวลาเกิดปัญหากับคอมพิวเตอร์ คนสามารถหาทางแก้ไขด้วยตัวเอง บริษัทใหญ่ๆในปัจจุบันก็มีการสร้างบอทในการตอบปัญหาเมื่อคอมพิวเตอร์ในบริษัทเกิดปัญหาขัดข้อง แปด นักวิเคราะห์การตลาดโอกาส หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นักวิเคราะห์การตลาดมีบทบาทสำคัญอย่างมากในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ แต่ระบบ AI อัตโนมัติก็สามารถรวบรวมข้อมูลทางด้านนี้ได้ง่ายขึ้น ตัวอย่างเช่น Growth Bot สามารถทำการวิจัยตลาดเกี่ยวกับธุรกิจใกล้เคียง และคู่แข่งด้วยคำสั่งง่ายๆได้ เก้า พนักงานขายโฆษณา โอกาส ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบันมีการโฆษณาออนไลน์มากขึ้น ผู้คนที่ต้องการซื้อโฆษณาก็สามารถทำได้ง่ายๆด้วยตัวเอง ดังนั้นพนักงานขายโฆษณาจึงไม่จำเป็นมากนักสำหรับโฆษณาออนไลน์ตัวอย่างเช่น Facebook และ YouTube ที่เป็นช่องทางโฆษณาออนไลน์ที่ผู้สนใจสามารถซื้อได้เองเป็นต้น สิบ พนักงานขายปลีก โอกาส เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเข้าไปในร้านค้าบางครั้งจะมีพนักงานเข้ามาแนะนำสินค้า ซึ่งอาจจะทำให้ลูกค้าอึดอัด ดังนั้นในปัจจุบันลูกค้าสามารถใช้อินเทอร์เน็ตในการค้นหาข้อมูลของสินค้าที่สนใจ หรือจะสั่งซื้อบนอินเทอร์เน็ตเลยก็ได้ เร็วๆนี้ก็มีข่าวว่าที่จีนเปิดร้านสะดวกซื้อไร้พนักงานที่ลูกค้าสามารถเปิดประตูแล้วหยิบสินค้าพร้อมจ่ายเงินผ่านสมาร์ทโฟนของตัวเอง ชื่ออย่างเป็นทางการของร้านดังกล่าวคือ Bingo Box มีหลากหลายอาชีพที่จะโดนเทคโนโลยีสุดล้ำอย่าง AI แย่งงานไป ต้องขอนับถือผู้คิดค้นเทคโนโลยีปัจจุบันจริงๆ ที่ทำให้ชีวิตของเราสะดวกมากขึ้น แม้ในอนาคตเทคโนโลยีเหล่านี้อาจจะเข้ามาแย่งงานเราก็ตาม สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ